ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact สาม หรือ Hon เอ้ยนั่นแหละหรือ Honkai Impact สาม นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเซตทีมน้ำแข็งของผมนะฮะ ตอนแรกว่าจะตบสารท้าดวลนะ ตอนนี้เราอยู่ที่มิติซูเปอร์สติงนะฮะ เราจะไปตบเลยนะฮะ โดยการที่ตัวละครเวลเจ็ดสิบนะครับผม
A few moments later.
เฮ้ยทำไมเอฟเฟกต์ของบัวนีมันไม่ทำงานวะ ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆ ผมได้กินตุตุจากการต่อสู้นี้ โป้ง อย่าหาทำครับ คะแนนน้อยกว่าเดิมด้วย ผมผิดผมเองแหละ ผมอัญเชิญโดรนไม่ทันนะ อัญเชิญอัญเชิญโดรนไม่ได้ มันต้องอัญเชิญโดรนก่อนนะ แต่ผมไม่ได้อัญเชิญโดรนออกมาไง เอฟเฟกต์มันก็เลยมั่ว แบบเนี้ยโอ้โหดูเวลาตีใช้เวลาตีไปโคตรเยอะเลยฮะอ่ะอีกรอบจะเป็นไรไป แก้มือ รอบที่ดีที่สุด ถึงมันจะไม่ได้ดีมากก็เหอะ อันนี้ฮะเราอัญเชิญโดรนออกมาได้แล้ว ไปนะครับคุณปืน full combo ไปเลยแคนจาง ไปเลยจัดการมัน เปิด ulti อัดหน้า ตูม ไม่ต้องคืนชีพ ไม่ต้องคืนชีพ ไม่ต้องคืนชีพเจ๊ อยู่ตรงนั้นแหละ จัดการเลยแคนจัง โป้ง ตามด้วย มอไซค์ขั้นเทพของผม นางจะคืนชีพละ โอ้ โดนดูด โดนดูด อืม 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 แข็งแกร่งจริงๆ โอ้โหนางไม่โดนแช่แข็งเลย อย่า อันติอัดหน้าหนึ่งที โคตรแหลก ผมรวดเร็วขอรวดเร็วเร็วกว่านี้อีก อันติอัดหน้าไปเลย จำชื่อท่าอันติไม่ได้ ไม่เคยประกาศชาติ ไม่เคยประกาศชื่อท่า หน่อยแน่ร้ายนักนะร้ายนักนะ มันจบอยู่ที่ตรงนี้แหละเอเลเชีย ยา อ้าวจบแล้ว กลายเป็นว่าแมวแย่งซีนไปนะฮะ ตอนนี้คะแนนเยอะกว่าเดิม นิดหนึ่งนะ เพิ่มขึ้นมาประมาณเท่าไหร่จากสามร้อย สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้าลบ เออเอาสี่ร้อยเจ็ดสิบสามไปลบสามเก้าเก้านะฮะได้ประมาณเท่าไหร่ขอคำนวณแป๊บนึง ลบสามลบเก้าสี่ สี่ หก สิบหกสิบห้า หนึ่งประมาณ หกสิบห้า ห่างกันประมาณหกสิบห้าคะแนน แล้วไงต่อ <laughs> ก็แค่นั้นแหละฮะไม่มีอะไรมากมายโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้กับผมปืนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้ โอ้เหนื่อย